สวัสดีครับพี่น้องชาว eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านนะครับพบกับผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะมาสอนเทคนิค การอัพนักเตะโดยที่ไม่ได้ใช้ การ์ดอัพนักเตะนั่นเองนะครับ ซึ่ง ผู้เล่นใหม่หรือคนที่ไม่มีการ์ดอัพ training program นะครับ ก็สามารถมาทำ เทคนิคแบบนี้ได้นั่นเองนะครับ ก็คือ ช่วงนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่เป็น เขาเรียกว่า Level Up แคมเปญนะครับ ก็คือถ้าเอาไปเล่นในโหมด ตัวอีเวนต์หรือeFootball League หรือ Challenge Event เราก็จะได้ค่า EXP คูณ3นั่นเองครับถ้าสมมติว่าเราเล่นเอาปกติเราก็จะได้ คูณ 3 อยู่แต่มันจะได้น้อยนั่นเองครับวิธีเทคนิคก็คือ เราต้องไปซื้อโค้ชที่มีค่า Coaching Affinity 300%นั่นเองนะครับ ก็คือกดไปที่ Contact ตัวนี้นะครับ เราต้องไปเลือกซื้อโค้ชก่อนนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็กดไปที่คำว่า Manager List ตัวนี้นะครับ ไปซื้อโค้ชนั่นเองครับ โอเค ซึ่ง ถ้าเราอยากเลือก แบบอยากอัพ ในตำแหน่งในตำแหน่งหนึ่งหรือ แบบเจาะจงอยากได้แบบ ค่าcoaching เขาเรียกว่า coaching affinity bonus เยอะๆนะครับ เราก็ไปเลือกโค้ชนะครับ ก็คือไปกดฟิลเตอร์ตัวนี้นะครับ แล้วก็กดที่คำว่า coaching affinity ตัวนี้นะครับ มาดูตัวแรกนะครับ ดูตัวแรก ตัวแรกตัวนี้นะครับก็คือ Veteran Player ตัวนี้นะครับ ก็คือ เราต้องเลือกนักเตะที่มีอายุตั้งแต่ 30 ปีขึ้นไป ก็คือนักเตะคนแก่นั่นแหละครับ เอามาอัพนะครับ ตรงนี้นะครับลองกดเข้าไปนะครับ ดูนะครับ มันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้พวกเราปัดขวานะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นบอกว่าเห็นไหมครับ นักเตะที่มีต้องเอานักเตะที่มีอายุ 30 ปีขึ้นไป เราก็จะได้ค่าประสบการณ์ 100%นะครับ แต่เราต้องไปหานักเตะที่โค้ชที่มี แบบ coaching affinity เป็น 300 นะครับมาดูต่อไปนะครับก็คือ young player ก็คือนักเตะอายุไม่เกิน 23 ปีนะครับ ก็พวกเราเอามาลงได้นั่นเองนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ star player นะครับก็คือ นักเตะ 3 ดาว 4 ดาว 5 ดาวนะครับ ก็เอามาลงทั้งทีมเลยนะครับ ต่อไปก็คือ FW player นะครับหรือ forward player นะครับก็คือเอานักเตะกองหน้าลง 11 ตัวจริงทั้งหมดนะครับในตำแหน่ง ลงในตำแหน่งผู้รักษาประตูกองหลังกองหน้าลงไปหมดเลยครับ ต่อไปก็คือ MF นะครับก็คือ ไอ้พวก midfield นะครับก็คือตำแหน่ง DMF AMF CMF นะครับเอามาลงทั้งหมดเลยนะครับ ต่อไปนะครับ DF นะครับ DF player นะครับหรือ defense นะครับ นักเตะที่เป็น แนวรับนั่นเองนะครับซึ่งผมก็จะอยากจะอัพนักเตะที่เป็นแนวรับทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งกองหลังบางตัวผมก็ยังเลเวลยังไม่เต็มนั่นเองนะครับผมจะลอง ไปเลือกโค้ดดูนะครับ DF นะครับ โอเค ดูตรงนี้นะครับ วิธีการก็คือไปเลือก โค้ชที่ราคาน้อยๆนะครับ ราคาไม่แพงเห็นไหมครับ Defense เราก็จะได้เป็น Coaching Ability เป็น 300% ก็คือเอานักเตะกองหลังทั้งหมด ลงเป็น 11 ตัวจริงเลยนะครับ ที่เรายังอัพเวลไม่ตันนั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็ได้ซื้อไปแล้วนะครับ โอเค ลองไปจัดทีมดูนะครับ อันนี้ สายขี้เกียจนะครับ ก็คือนำไปเล่นกับบอทนั่นเองครับเดี๋ยวไปดูทีมของผมก่อน ผมก็จะเอากองหลัง มาทั้งทีมเลยนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นกองหลังที่เลเวลยังไม่ตันเลยนะครับ เอามาเล่นกับบอทนั่นเองนะครับ ซึ่ง เราสามารถเอามาเล่นกับบอทกับเล่นกับคนก็ได้นะครับ แต่ผมขี้เกียจเล่นไง <laughs> ผมขี้เกียจเล่นนะครับ ผมก็จะเอามาเล่นกับบอทนั่นเองนะครับ วิธีการก็คือ ดูนะครับ วิธีการก็คือเข้าไปเล่นกับบอทเราจะไปเล่นกับบอทนะครับ ไปเล่นกับบอทนะครับกดเข้าไปที่ อีเวนต์นะครับนี่เราจะมาเล่นโหมดตรงนี้นะครับเลเวลเราก็จะอัพ คูณเป็น 300% แล้วก็มาคูณกับกิจกรรมอีก 3 เท่านะครับโอเควิธีการก็คือ ดูครับ วิธีการก็คือเราต้องไป เลือกกับบอท1ดาวนั่นเองครับนี่เข้าไปที่คำว่า max level นะครับ แล้วก็ไปที่ตรงนี้นะครับ คือไปเลือก beginner ตรงนี้นะครับ ก็คือบอท1ดาวนะครับ คือถ้าเราเลือกบอท1ดาวก็คือ เราส่งบอลขึ้นหลังให้ผู้รักษาประตู หรือเราเลี้ยงไปมุมธงนักเตะ ของบอทก็จะไม่เข้ามาหาเรานั่นเองครับโอเค ผมจะเลือก beginner นะครับบอท1ดาว โอเค เราจะไปทดลองกันนะครับ เล่นกับบอท1ดาวนะครับโอเค ไปกันเลย มาครับมาลองเล่นกับบอท1ดาวดูนะครับ มาดูนะครับนี่ผมก็เอากองหลังทั้งทีมเลยนะครับ มาลงเตะนะครับ มาดู วิธีการนะครับ เล่นกับบอท1ดาวทำไงให้นักเตะของบอทไม่เข้ามานะครับ มาดูวิธีแรกนะครับ วิธีแรกนะครับ ก็คือส่งบอลขึ้นให้ผู้รักษาประตูแบบนี้นะครับนี่ เพื่อใครขี้เกียจเล่นนะครับ แบบนี้เลยครับ เราจะไปจิบกาแฟกินขนมดูหนังฟังเพลงก็ได้นะครับ จนให้จบครึ่งแรกนะครับ แล้วก็มากดต่อนะ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับบอทก็จะไม่เข้าหาเรานะครับ จนหมดเวลาเลยครับ โอ้นี่โคเมสของผม <laughs> ดูครับ ทิ้งแบบนี้ไปเรื่อยครับ ไปดูหนังฟังเพลง กินข้าวก็ได้นะครับ เห็นไหม มันก็จะไม่เข้ามาใกล้นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ นะครับ <laughs> มาดูอีกวิธีนึงนะครับ ก็คือการ ลากไปมุมธงนะครับ ดู เดี๋ยวผมกดดู ไปครับ ลากมุมธงนะครับ นี่ส่งไป อย่าให้มันติดมันนะครับ อย่าให้ติดบอทนะครับ นี่ลากมามุมธงประมาณนี้นะครับ บอทก็ จะไม่เข้ามาหาเรานะครับนี่ประมาณนี้ แล้วก็หยุดนิ่งยืนอยู่เฉยๆนะครับ นี่ นะครับเดี๋ยวให้ระยะพอดีนะครับ ระยะนี้ก็ โอเคครับ พอได้ระยะตรงนี้นะครับ มุมธงตรงนี้นะครับ ก็คือไปอาบน้ำฟังเพลง ดูหนังฟังเพลง <laughs> เผื่อขี้เกียจเลื่อนนะครับ อันนี้คือ วิธีที่แบบ ง่ายมากเลยนะครับนี่ ดูนะครับ ง่ายมากเลยครับ โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค พอถึง หมดเวลานะครับ เราก็ กดเคลียร์เลยครับนี่ อบต.เคลียร์ไปก่อนเลยนะครับ มาดูนะครับว่าเราจะได้
And stalemate. One, if not for fans, then perhaps for coaches, satisfied by organisation and solidity.
กี่ XP นะครับ อัพกี่ XP นะครับ ดูนะครับ นี่เห็นไหมครับ โอ้โหมาโคตรเยอะนะครับนะครับ 300% level up เลยนะครับนะครับ ซึ่ง แนะนำให้เอามาปล่อยแบบนี้นะครับ เราก็จะได้ แบบไม่ต้องไปเปลือง training program นะครับ โอเคนะครับ ซึ่งมันขึ้นแบบนี้เห็นไหมครับ ค่าโค้ช coaching ability bonus ก็จะได้ 630 เห็นไหมครับเราก็จะได้มา 840 XP เห็นไหมครับ ซึ่งจากกิจกรรมที่เขาบอกมานะก็คือจะเป็นกิจกรรมคูณ 3 นะครับ ซึ่งปกติเราเล่น 1 นัดนะครับ เราก็จะได้ประมาณ 70 EXP นะครับ พอ คูณ 3 เข้าไป อันนี้เป็นถ้าสมมติว่า coaching ability เป็น 100% นะครับ เราก็จะได้ 210 EXP นะครับ ซึ่งเท่ากับ 100% พอดีนะครับ พอใช้โค้ชที่เพิ่มเป็น 300 แบบผมแบบนี้นะครับ ในแต่ละตำแหน่งนั้นๆนะครับ ก็จะได้ประมาณ 630 EXP นะครับ ซึ่งก็จะเท่ากับ 300% นะครับ แล้วนักเตะที่ได้ก็จะได้ที่อัพประมาณ 840 EXP นะครับ ซึ่งก็คือกิจกรรมที่เป็นคูณ 3 บวกกับ 300% ของโค้ชนั่นเองนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ มาบอกพี่น้องชาว eFootball Mobile เผื่อบางคนยังไม่รู้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเป็นประโยชน์หรือถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้อง PES Mobile ด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ